ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับเจอผมเป่าเกมแล้วนะครับเจอกับช่องชื่อว่า PS Gamer กันแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมจะมาลองทำบัค นี่ บัคขึ้นกี่ดาวก็ได้นะครับ แดงๆวิธีทำง่ายๆนะครับท่านผู้ชม วิธีทำง่ายๆ กดออกมา ที่ตรงนี้ตรงถ้วยรางวัลนะครับ มา นี่ บอกกดไปที่สังหารนะ แล้วคนก็กดไปที่คนที่มีดาวเยอะๆครับ ผมกดไปที่คนที่ดาวเยอะ มาเป็นเพื่อนผมนะ เป็นเพื่อน จากนั้นก็กดไปที่ นี่ครับเห็นไหม โปรไฟล์ กดไปที่ชึบ เป็นที่40ระดับ จากนั้นก็ กดไปที่หน้าจอตัวเองนะ ตรงนี้แปะไม่แปะตรงนี้ โอ๊ยแปะตรงนี้ เอา เนี่ยครับ ทำชิวๆ ไม่เชิญมาวะเนี่ย นี่ใช่ปะ เดี๋ยวผมจะสอนอีกครั้งนะ นี่จับเพื่อนดีกว่า นี่ผมจะทำแบบเร็วๆนะครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ เริ่มหน้านะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กันกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายคลิปนี้ก็เป็นเท่านี้ 2 นาทีแล้ว แล้วผมจะอัดคลิปเล่นมาด้วยนะแต่ผม อัดคลิปเล่นแล้วมันแหลก บาย